คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับเด็ก ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันกันนะจ๊ะ
เอาละครับผมขอกราบสวัสดีสวัสดี ผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องบักจอนนี่ v2 ทุกคนก็ช่องนี้เป็นช่องที่สองของผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมทุกคน ก็วันนี้ผมพามาเล่นเกมไฮโลไทยนะครับเว็บไซต์ของทาง UFAG สี่ห้าหก ทุกคนเดี๋ยวลองดูนะครับนะเดี๋ยวของ UFAG สี่หก ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับทุกคน มาเดี๋ยวลองดูนะครับทุกคนว่าจะได้หรือเปล่านะครับเปิดนี้นะ ผมมีทุนมาแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเองทุกคน แต่ลองยัดไม่ละสามร้อยบาทดูนะครับผมช่วยกันมาดูช่องนี้กันเยอะๆนะคนนะก็ช่องนี้เกิดปัญหานิดหน่อยนะคนไม่มีคนดูนะจ๊ะ เดี๋ยวลองดูนะครับนะ ว่าลงไปจะมีคนดูหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีคนดูนี่แย่เลยผมบอกเลย มาเดี๋ยวลองยัดไปที่ต่ำนะทุกคนนะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับนะ ขอลองตามต่ำไปแล้วกันไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันมาหกมาน่าจะเรียบร้อยนะครับ สี่ห้าหกด้วยทุกคน โอ้โหตอกย้ำน้ำใจซะเหลือเกินน้องหมวย อะไรกันครับเนี่ย จริงๆมันเกมสลับขนาดนี้จริงๆผมอยากตามสูงมากเลยนะ สี่ห้าหกเหรอ ตามต่ำไปแล้วกันทุกคน คิดว่าน่าจะยังเป็นเกมสลับอยู่นะครับนะ หรือเปล่านะครับถ้าไม่เข้านี่ก็เหลือ สามพันหกร้อย บาทแล้วทุกคน มาน้องหมวยขอดูอีกหนึ่งเปิดนะครับขององศาลงต่ำสวยงามมาจังหวะนี้คูณโหเข้าสูงสวยเลยสี่หนึ่งสองสี่ห้าคนโอ้โห สิบเอ็ดไฮโลบานเลยคนนะสองสี่ห้าจังหวะนี้นะครับ ถ้าดักไปทางสูงก็ได้เยอะดูนะครับคูณสิบเข้าทั้งสองที่เลยทุกคน เสียดายนะผมไม่เป็นไรนะ จะลองดักสูงดักเปิดนี้ไปที่สูงนะครับผมนะ ช่วยเข้ามาดูช่องนี้กันเยอะๆด้วยทุกคนผมมีแจกรางวัลนะครับผมสี่รางวัลเด้อ มาจะลองดูเปิดนี้ไปที่สูงนะคนนะไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับผม มาแล้วน้องหมวยของสาวขึ้นสูงสวยงามมาสี่สี่ห้าหนึ่งที สี่สี่สี่โอ้ สี่สี่สี่ว่ะเอาเรื่องว่ะ สี่สี่มาจากไหนวะเนี่ยเอาเรื่องเลยน้องหมวยอะ ลบไปหกร้อยบาททุกคนขนาดดักสูงถูกนะครับนะ เขาติดสี่แล้วทุกคน มาเดี๋ยวลองดูเปิดนี้นะครับจัดไปที่ต่ำนะทุกคนนะ ไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับ ยัดไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยทุกคนนะที่ต่ำนะครับต้องเข้าแล้วล่ะเปิดนี้จริงๆ เปิดนี้ว่ายังไงน้องหมวยของสาวลงต่ำสวยงามมา ลงต่ำมาแล้วห้าห้าโอ้ห้า สี่สี่ห้าห้าอะไรกันครับเนี่ยน้องหมวยมันโกงไปหรือเปล่านะคน ทำตัวเกินไปนะน้องหมวยนะสี่สี่ห้าห้านะครับ เพราะว่าอุตส่าห์คิดไว้แล้วว่าสี่สี่สี่มานะครับขอลงต่ำละกันแบบนี้โอ้โห สูงเฉยนะทุกคนแต่เป็นห้าห้าด้วยนะครับผม ตามสูงแล้วกันทุกคนไม่รู้นะครับว่าลงทางไหนแล้วนะครับเจอแบบนี้ฮะเจอน้ำหมวยขำไปทีนี่แทบร้องนะผมบอกเลย มาเปิดยัดเปิดในที่สูงทุกคน สี่หกขอห้าครับผมหนึ่งสี่หกทุกคนโอ้โห สิบเอ็ดไฮโลว่ะแล้วคูณสิบไม่มีเข้าด้วยนะครับผมนะ เข้าแต่แทงไม่ไม่ได้แทงที่จุดคูณสิบนะ หนึ่งสี่หกนะเดี๋ยวลองดักเปิดนี้ไปที่สูงเหมือนเดิมทุกคนไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับผม มาดูอีกหนึ่งเปิดนะครับเน้นไปทางหกแล้วกันนะ แทงหกไม่ทันด้วยนะยาไปสิบเอ็ดสิบเอ็ดไฮโลเก้าร้อยเลยทุกคน เซียนเขาแทงไปทางต่ำนะทุกคนนะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะทุกคนนะ ถ้าเปิดนี้ไม่เข้าก็น่าจะเรียบร้อยนะครับดูจากทรงพระรัตนไตรแล้วสี่หกห้ามา หนึ่งสี่หกเหมือนเดิมสิบเอ็ดไฮโลทุกคน สิบเอ็ดไฮโลแต่คูณสิบเข้าสิบเอ็ดไฮโลป่ะได้อยู่ทุกคนเปิดนี้นะ อ่าบวกมา เก้าพันหกร้อย บาทเลยทุกคน หนึ่งสี่หกอีกรอบเฉยเลยนะครับ ดีดักไว้นะทุกคนนะเกือบไปแล้วเด้อ เซียนเขาลงต่ำไปนะครับผมก็คิดว่าน่าจะต่ำเหมือนเซียนแหละทุกคนเปิดนี้นะ สูงก็เข้ามาแล้วนะ ก็ จริงๆก็มีทางที่จะไปเป็นทางสูงนี่เยอะมากเลยทุกคน แต่อย่าไปหวั่นนะเราแทงต่ำไปแล้วอย่าไปกลัวนะ สี่ห้าหนึ่ง สองสี่ห้าทุกคนโอ้โห สิบเอ็ดไฮโลสามรอบอะทุกคนคิดดูดิ สิบเอ็ดไฮโลสามรอบอะทุกคนก็คิดดูเอาละกัน ตักต่ำยาวๆไปทุกคนเจอสิบเอ็ดไฮโลสองสามรอบแบบนี้นะทุกคนนะ มา ผมดักไปเลยทุกคนก็หมดตัวเลยแล้วกันทุกคน ผมยัดไปเต็มแม็กเลยนะทุกคนนะ จัดไปที่ต่ำอีกนะครับ จัดไปงามๆเลยทุกคน ห้าพัน บาทที่ต่ำนะทุกคน ถ้าไม่เข้ามานี่ก็บอกเลยว่างานงอกสุดๆหกหกหนึ่งหกหกหกโอ้โห สวยทุกคนก็ไม่เป็นไรผมเอาไว้เจอคลิปหน้าผมสวัสดีครับผม